ไทยกันบ้างครับวันนี้ครับไปที่โรงพยาบาลวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรนะครับทางโรงพยาบาลผู้ชมครับใช้พื้นที่ว่างประมาณ4ไร่ครับทำนาปลูกข้าวครับสำหรับเลี้ยงผู้ป่วยและเป็นการลดค่าใช้จ่ายของทางโรงพยาบาลด้วยครับไปชมกันครับ
นายชาติชายเจียมศรีพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรนำชาวบ้านในอำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลวชิรบารมี ลงแขกเกี่ยวข้าวในแปลงนาของโรงพยาบาลวชิรบารมีหลังร่วมกันปักดำไว้ในรูปแบบของเกษตรอินทรีย์ไร้สารเคมีเมื่อ 6 เดือนก่อน และในวันนี้ข้าวหอมมะลิแดงกว่า 4 ไร่ก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อขยายทำพันธุ์และนำไปบริโภค นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรระบุว่าการร่วมมือปลูกข้าวหอมมะลิแดงแบบเกษตรอินทรีย์ใช้พื้นที่ว่างเปล่าของโรงพยาบาลวชิรบารมีให้เกิดประโยชน์ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรจึงร่วมกันในการปลูกและช่วยพัฒนาข้าวให้มีคุณภาพ
ข้าวส่วนหนึ่งเนี่ยผม เรียนสอบถามนะครับโรงพยาบาลว่าปลูกแล้วเนี่ย เราจะทำการตลาดอย่างไร โรงพยาบาลบอกว่าเอาไปใช้ ทำเป็นข้าวกล้องนะครับสีเป็นข้าวกล้องออกมา แล้วก็ไปเลี้ยงคนไข้ ซึ่งสามารถ เมื่อบริโภคแล้วสามารถที่จะช่วย ผู้ที่ป่วยเป็นเรื่องของโรคความดัน เบาหวานได้นะครับ
สอดคล้องกับแพทย์หญิงผกามาศเพชรพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิรบารมีบอกว่า โรงพยาบาลได้นำพื้นที่กว่า 4 ไร่มาปลูกข้าวหอมมะลิแดงแบบเกษตรอินทรีย์ ซึ่งข้าวที่มีคุณสมบัติพิเศษเหมาะที่จะส่งเสริมให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานเหน็บชาและโรคปากนกกระจอกกินภายในโรงพยาบาล ขณะที่บางส่วนจะนำไปขายให้กับประชาชนในพื้นที่ได้รับประทานข้าวที่ปลอดสารพิษและมีประโยชน์กับร่างกาย
ส่วนใหญ่ข้าวที่ทำใน นาในโรงพยาบาลเนี่ยก็จะไปให้ผู้ป่วยที่นอนในโรงพยาบาลนะคะ ที่นอนในโรงพยาบาลแล้วก็ส่วนหนึ่งก็นำไปจำหน่ายให้กับ ชาวบ้านหรือว่าผู้ป่วยที่อยู่ในชุมชนโดยเฉพาะคนป่วยที่เป็นโรคเรื้อรังส่วนที่เหลือก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในชุมชนที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ
สำหรับโรงพยาบาลวชิรบารมี ถือเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็ก แต่ละวันมีผู้ป่วยเข้ามานอนพักรักษาตัว 10-15 คน ดังนั้นการปลูกข้าวไว้รับประทานเองในโรงพยาบาล นอกจากเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมและมีส่วนร่วมในภาคประชาชน ในการช่วยรักษาโรค หรือการบำบัดรักษาที่เรียกว่ากินข้าวเป็นยาได้อีกทางหนึ่งด้วย
ครับโรงพยาบาลวชิรบารมีอำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรครับเป็นโรงพยาบาลที่ปลูกข้าวไว้กินเองและเลี้ยงผู้ป่วยด้วยครับเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่นำมาฝากจากจังหวัดพิจิตรครับส่วนช่วงนี้มีกิจกรรม